สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาทำรูบิกให้เป็นธงชาติประเทศต่างๆนะครับท่านผู้ชม
ว้าววันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่น้องพีนะครับจะมาทำรูบิกให้เป็นธงชาติประเทศต่างๆนะครับผมอ่าน้องพีเริ่มได้เลยครับเริ่มจากประเทศไหนก่อนดี
สามคูณสามนี่
สามคูณสาม
ทำ
ดูสิครับประเทศอะไรนะ
เต็มรูปอยู่ตอนนี้
นี่คือประเทศลิทัวเนียนะครับพี่อ่าเริ่มได้เลยครับ
มั่นใจมาก ละ
ว้าวนี่นะครับผมประเทศลิทัวเนียนะครับผมสวยงามมากเลยเอาประเทศต่อไป นี่คือประเทศบัลแกเรียนะครับผมอ้าว
เสร็จแล้ว ทำไปก่อนแล้วไง
<laughs> โอเค เสร็จเร็วมากเลยโอ้นี่นะครับผมประเทศบัลแกเรียนะครับผมเอาประเทศต่อไปครับ ดูซิว่าจะเป็นประเทศอะไรนะ นี่คือประเทศฮังการีนะครับผมอ่าน้องพี ฮังการี
มั่นใจมากเลย
นี่คือประเทศฮังการีนะครับผมโอ้เยี่ยมมากๆเลยประเทศต่อไป
อ๋ออันนี้ อันนี้รู้แน่นอน อาเซอร์ไบจาน
นี่คือประเทศอาเซอร์ไบจานนะครับผม อาเซอร์ไบจานนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับ ประเทศต่อไปคืออะไร นี่คือประเทศไอร์แลนด์นะครับผมน้องพีครับเริ่มได้เลย ว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือประเทศไอร์แลนด์นะครับผม
ใช่ประเทศไอซ์แลนด์
ประเทศต่อไป
ดูซิว่าเขาจะทำอะไรต่อ
นี่คือประเทศ คอเต้เดวาเรียนะครับผม
ใช่เสร็จละ
อ้าวน้องพีพลิกกลับด้านนิดเดียว เป็นประเทศคอเต้เดวาเรียแล้วนะครับโอ้สวยมากๆเลย
อืม อันนี้แน่นอนรู้เลย อิตาลี
นี่คือประเทศอิตาลีนะครับผม อ่าน้องพีเริ่มได้เลย โอ้ เร็วสุดๆเลยนะครับผม อิตาลีนะครับผม เยี่ยมมากเลยครับ
อืม ต่อไปอะไรเนาะ อันนี้น่าจะรู้อยู่ ลักเซมเบิร์ก
นี่คือประเทศ
ลักเซมเบิร์ก
ลักเซมเบิร์กนะครับผม มาดูลักเซมเบิร์กของน้องพีนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เหมือนกันเลย เยี่ยมมากเลย
ใช่ ลักเซมเบิร์ก
ประเทศต่อไป
อันนี้แน่นอน
อันนี้คือประเทศโรมาเนียนะครับผม น้องพีจะทำเป็นธงชาติประเทศโรมาเนียนะครับผม
คล้ายๆคล้ายๆภาษาโรมันเหมือนกันนะ
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วโรมาเนียครับ
ใช่ โรมาเนีย จะเรียกเป็นโรมันหรือโรมาเนียก็ได้
ประเทศต่อไปคืออะไร
อันนี้มีสีดำ
อันนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วเนาะ แต่ว่าเราไม่มีสีดำนะพีเนาะ
ใช่ น่าจะเป็นพวกเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวน้องพีเลื่อนไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับผม
อืม ตรงนี้ก็แล้วกัน อันนี้น่าจะพอทำได้อยู่นะ อันนี้ทำได้อยู่สามสี
อันนี้คือเขาใช้สี่คูณสี่นะพี่เนาะ
ใช่ สีกูสีกู
นี่คือประเทศทาจิกิสถานนะครับผม
ใช่ทาจีคิสถาน
น้องพีเริ่มได้เลยครับ
ทาจีคิสถาน ขึ้นมาตรงนี้ เสร็จละ
นะน้องน้องพีบิดรูบิกหันมาทางนี้สิลูกอย่าไปไกลเกินไป นี่คือประเทศทาจิกิสถานนะครับผม ประเทศต่อไปครับ
ต่อไป อันนี้ได้อยู่
นี่คือประเทศเอกวาดอร์นะครับผม พี่เอามาบิดใกล้ๆเลยครับผมเอามาบิดใกล้ๆหน้ากล้องเลยครับ
<laughs>
นี่คือประเทศเอกวาดอร์นะครับผม เยี่ยมมากเลยครับ
ใช่ อันนี้นะห้าคูณห้าเขาบอก ห้าคูณห้า ห้าคูณห้า
อันนี้คือห้าคูณห้าเนาะ
ใช่ เขาดูรูปอยู่ โอ้ง่าย ใครๆก็ทำได้อันนี้ อ๋อ อันนี้ใครๆก็ทำได้
นี่คือประเทศ ลัตเวีย
อืมได้แล้วรัสเซีย เดี๋ยว ดูก่อน ต้องดูก่อน อันนี้ใช่ อันนี้รัสเซียทำง่ายๆนี่เหมือนกันเลย
นี่นะครับผมคือประเทศลัตเวียนะครับผมเยี่ยมมากเลย
ใช่ ต่อไป
ประเทศต่อไปคืออะไรครับ
อ๋อ ละ จะทำละอันนี้
อันนี้คือประเทศ โดมินิกันรีพับลิกนะครับผม
ใช่ เสร็จละ
โอ้ น้องพีก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เยี่ยมมากๆเลย ประเทศต่อไป
หกคูณหก
นี่คือหกคูณหกนะครับ น้องพีรู้เหรอว่าเขาทำอะไร
ดูสิ นี่ไง ทำตามเลย
นี่คือประเทศไต้หวันนะครับผม อ่าดูน้องพีทำก่อนนะครับ
ไต้หวันไม่งง อันนี้ทำได้
นี่คือ เฮ้ยแต่ว่า แต่ว่าสีขาวต้องอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอครับลูก
ใช่เหรอ
ใช่ก็นั่นไง
สีขาวอยู่ตรงกลาง อันนี้อาจจะงงนิดหน่อย แต่ก็ไม่งงมากหรอก ก็พอพอ
อย่างนี้น่าจะได้เนาะเพราะว่าของเรามันเป็นแค่
สามคูณสาม
สามคูณสามไง
ถ้าเกิดเอาเปลี่ยนหน้ามันให้มันตรงๆ น่าจะสวยกว่านี้ ลองทำหน้ามันตรงๆ เออไม่เป็นไร อย่างนี้แหละ เออ นี่
โอเคนี่คือประเทศไต้หวันครับ
ใช่ ตรงกลางเป็นพระอาทิตย์ เจ็ดคูณเจ็ดละ เจ็ดคูณเจ็ด
นี่คือเจ็ดคูณเจ็ดนะครับ
โอ้อันนี้รู้เลย รู้รู้รู้
น้องพีรู้หรือว่าเขาทำประเทศอะไร
รู้อยู่ รู้อยู่ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เอง อ๋อ อันนี้รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้รู้เลย กระทันหันเลย อันนี้รู้เลย อืม อ๋อ เป็นการกระบาด ใช่ น่าจะใช่ เป็นการกระบาด ประเทศ
นี่คือประเทศ ไอร์แลนด์นะครับผม
อืม
ไอร์แลนด์
ใช่ เสร็จละ
โอ้นี่คือประเทศไอร์แลนด์ของน้องพีนะครับผมเยี่ยมมากๆเลย
เพราะว่าเป็นรูปบวก โอ้อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย มั่วมากเลย อันนี้ อย่าบอกนะว่าลูกบัวอีกแล้ว ใช่ ลูกบัวอีกแล้ว คราวนี้ข้างนอกเป็นสีแดง นี่รู้เหมือนกัน อืม เอาเอาอันนี้รู้เลย ฮะ เอาอัน
อันนี้คือประเทศนอร์เวย์นะครับผม
ใช่เสร็จแล้วนี่ เหมือนมากเลย
สามคูณสามก็ทำได้นะครับ
ก็ทำตามเขากับเขาเลย อันนี้เจ็ดคูณเจ็ดเหมือนกัน อันนี้เป็นธงชาติอะไรเนี่ย อ๋ออ๋ออันนี้รู้เลย อันนี้น่าจะง่ายแน่นอน ใช่แน่ น่าจะใช่
พี่คิดว่าเป็นประเทศอะไรครับ
อืม แป๊บนึง อันนี้ประเทศอะไรเนาะ ดูอยู่แต่ก็ไม่ค่อยคุ้นเลย ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ อันนี้แต่ก็คุ้นอยู่บ้างนิดนิดหน่อยหน่อย อ๋อเริ่มคุ้นละ เริ่มคุ้นละอะไร ถ้าเกิดใครได้ดูที่เขาทำรูบิกเป็น อี พี แรกนะก็จะรู้เลย อันนี้เป็นแบบแบบ อี พี ที่สอง อันนี้ อะไรเนี่ย
อันนี้คือประเทศ คองโก
คองโก
มีสามสี สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ
อืม อืม ดูรูปร่างมันแป๊บนึง กำลังงงอยู่
สีเหลืองอยู่ตรงกลางไง แต่ว่าต้องเป็นแถบ ใช่ อย่างนั้นแหละ โอ้ สวยมากๆเลย นี่คือประเทศคองโกนะครับ
ใช่ คองโก อันนี้ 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 อ๋อ รู้เลย รู้แล้ว อันนี้ รู้แน่นอน รู้เลยว่าเขาทำอะไร อันนี้น่าจะรู้เลย
นี่คือประเทศ มาซิโดเนียนะครับผมโอ้
ใช่
น้องพีก็ทำได้เร็วเหมือนกันนะครับผม มาซิโดเนีย สวยมากเลยนะครับ
ใช่ ก็ทำพร้อมเขาไง
แต่ว่าเขาเอาสีเหลืองไว้ตรงกลางไม่ใช่เหรอครับพี่ ไหนพี่ดูใหม่สิ สีเหลืองอ่ะมันอยู่ตรงกลางนะลูก
ใช่
ใช่ เป็นเหมือนเส้นกากบาท จุดเหลือง จุด จุดตรงกลางเป็นสีเหลือง แต่ก็ต้องเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะ ด้านข้าง
ใช่ แต่สามคูณสามมันทำไม่ได้
เราก็ทำแบบนี้ไงก็ถูกต้องแล้วไงนี่แหละ ใช่คือประเทศมาซิโดเนียนะครับผม
อืม เพราะว่าเป็นลักษณะดวงที่ส่องมา
ใช่ ประเทศต่อไปคืออะไรครับ
สิบห้าคูณสิบห้า
โอ้สิบห้าคูณสิบห้าเลย
โอ้หลายสีมากสีสันเนี่ยสดใสมากเลย โอ้ใหญ่มากอันนี้น่าจะใช้เวลาทำโอ้รู้เลยรู้เลยอันนี้รู้ รู้เลยรู้เลยอันนี้
พี่รู้ด้วยเหรอว่าต้องทำอะไร
รู้ รู้อยู่รู้อยู่
คือประเทศอะไร
ทำไว้ก่อนก่อนเดี๋ยวก็รู้เอง ลักษณะแบบนี้แน่นอน แน่นอนแน่นอนทำไว้ก่อนละน่าจะใช่น่าจะใช่อันนี้ ทำไว้ก่อนละ
ดูนะครับผมว่าน้องพีจะทำถูกหรือเปล่านะครับ
รออยู่
น้องพีกำลังรอลุ้นอยู่นะครับผม
ถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้ ทำใหม่ก็ได้หมด ใช่ไหม เออเอออะไรอีกอะเอา อะไรอะไรเอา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  อ่ะใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โหทำอะไรขนาดนี้ ถูกไหม
<laughs> นี่คือประเทศ
เออ
คาซัคสถานนะครับผม
ใช่นี่ทำถูกด้วย เพราะว่า
เป็นอย่างเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่เป็นอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีขีดอยู่ข้างๆตรงนี้ แล้วตรงกลางก็จะเป็นกลมๆต่อไปเป็นธงชาติอะไรเนาะ สิบห้าคูณสิบห้าเหมือนกัน
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับผมคาซัคสถานนะครับ
ใช่ ทำง่ายอยู่
อันนี้คือประเทศต่อไป
โอ้อันนี้ รู้อีกละ <laughs> ทำไมชอบรู้อีกแล้วอ่ะ อันนี้รู้อีกแล้วเหรอ
น้องพีก็ทำตามเขาเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับพี่เนาะ
ใช่
เพราะว่าเราทำหลายประเทศมากๆเลยนะครับผม
ใช่เพราะว่ามีหลายประเทศ ใช่หรือเปล่า
นี่คือประเทศอะไร
ใช่หรือเปล่า
นี่คือประเทศจีนนะครับผม
ใช่ไชน่า
ไชน่านะครับผมโอ้ก็คือน้องพีนี่ทำไม่รอแล้วนะครับผม
ไม่ใช่จีน ใช่อันนี้คือทำอยู่มีสี่ดาวหรือเปล่ามีห้าดาวดาวเลขสี่ดาวใหญ่หนึ่ง อันนี้อะไร โอ้รู้อีกแล้ว <laughs> ทำไมชอบรู้บ่อยจังอะ ทำไมสมองมันดีเลยขนาดนั้น ชอบรู้บ่อยจังเลย
ดูนะครับผมว่าน้องพีนะครับ จะทำถูกไหมนะครับ
ทำไมชอบรู้บ่อยจังไม่รู้ อืม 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 เป็นประเทศอะไรเนาะ เดี๋ยว มัน เดี๋ยว ดูไว้ก่อน ถ้าทำใหม่หรือทำถูกก็ไม่เป็นไร ทำใหม่ได้ หมด ประเทศอะไรต้องดูก่อน
นี่คือประเทศ
เออ
อิสราเอล
อิสราเอล อืม ตรงกลางเป็น
ตรงกลางเป็นสีขาวนะ
ใช่ตรงแกนเป็นสีขาว
ตรงกลางก็เป็นสีขาวเหมือนกัน แล้วก็ด้านข้างก็เป็นสีน้ำเงิน
ล้อมรอบ
แต่ว่าอันนี้คือเราอาจจะทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่า ของเขาเนี่ยมันจะเป็นรูบิก อันใหญ่เนาะพี่เนาะ อันนี้ของเราแค่สามคูณสามแต่ว่าก็พยายามทำให้เหมือนที่สุดนะครับผม
ใช่ ก็ อืม ใช่ไหมเนี่ย แบบเนี้ย
อืม ตรงกลางไม่ใช่นะ ตรงกลางเป็นสีขาวเหมือนกัน
ตรงกลางสีขาว
ใช่
ขอบขอบเป็นสี
ขอบนี่เป็นสีน้ำเงิน ใช่ คือทำสามทำได้แค่เท่านี้ลูก ทำได้แค่เท่านี้เพราะว่าของเราเป็นเป็นรูบิกสามคูณสามไง
ใช่
ไม่ใช่ ตรงตรงขอบก็ต้องเป็นสีขาวนะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงกลางสีตรงแกนกลางต้องเป็นสีขาวเหมือนกัน
อืม
ใช่ ก็มีตรงสัญลักษณ์แกนนั่นไง เป็นตัวสัญลักษณ์ของเขานะ
ใช่
พี่ต้องหมุนให้มันเป็นสีขาวตรงกลาง
เหรอ
ใช่
ที่มันเป็นรูปบวก หรือเปล่า
ใช่ ให้มันเป็นแถบสีขาวอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่เป็นรูปบวกนะ
หรือว่าเป็นรูปอะไร
ด้านขอบต้องเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวเลยนะครับผม
เหรอ
ส่วนตรงกลางเหนือเป็นขาวทั้งแถบเลย
ตรงขอบตรงพวกชิ้นนี้ใช่ไหมตรง
ไม่หมายถึงว่าตรงกลางอะตรงกลาง พูดถึงตรงกลางที่มันติดกับแกนน่ะใช่
ตรงนี้
ให้มันเป็นสีขาวเลย แถวกลางต้องเป็นสีขาว
เนี่ยเหรอ แถวกลางเป็นสีขาวตรงนี้
ใช่
รู้สึกว่าอันนี้จะงงอยู่นะ
นี่คือประเทศอิสราเอลนะครับผม
อืม
นี่นะครับก็คือทำได้แค่เท่านี้นะครับผม
ใช่
ใช่ว่าเราเป็นแค่สามคูณสามไง
มันทำยากนะเพราะว่าตรงกลางเป็นดาว
ใช่ มันมีหลายแถบไง
ใช่ ต่อไปเป็นอะไร กว่าจะทำได้อิสราเอลยากมาก อันนี้หมุน มา อะไรต่อ บิดขึ้น เอ่อ อันนี้คือประเทศอะไร ประเทศอะไร
หันโทรศัพท์ไปสิครับลูก
อืม โอ้ อันนี้งง เอ่อ อะไรนะ โอ้ อันนี้งง งงมากอันเนี้ย เป็นแถบๆ เป็นลูกบวก โอ้ ไอ้น่าจะง่ายอยู่
ประเทศอะไร
อันนี้น่าจะง่ายอยู่มั้ง อ๋ออันนี้รู้เลย รู้เลย อันนี้รู้เลย
ป๋าขอทายนะป๋าว่าน่าจะเป็นประเทศอังกฤษหรือเปล่าพี่
น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นอังกฤษ
อังกฤษหรืออเมริกา
อเมริกาต้องเป็นเป็นขีดขีดสลับกับแดงขาวสลับแดง
อันนี้คือการเดานะครับผมว่าเขายังทำไม่เสร็จนะครับ
อ๋อ น่าจะเป็นอังกฤษแน่เลย มี มีแบบเนี้ย น่าจะใช่นะ โอ้แต่น่าจะทำยากเลยแหละ รูบิกก็ใหญ่ด้วย และการบิดน่ะมันก็ต้องยากด้วยเพราะว่าชิ้นเล็ก อืม ประเทศอะไรเนี่ย ทำไมมันใหญ่เลยจัง อืม โอเค เริ่มรู้ละ ว่าประเทศอะไร
พี่คิดว่าเป็นประเทศอะไรครับ
อังกฤษ ตากล้องคิดว่าเป็นอะไร
ป๋าคิดว่าประเทศอังกฤษเหมือนกัน
น่าใช่แน่เลย แน่เลย หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม หรือว่าอะไร หรือว่าอังกฤษหรืออะไร หรือไม่ใช่อังกฤษ
เกรทบริเตน
เกรทบริเทนอะไร
น่าจะเป็นประเทศอังกฤษหรือเปล่า
น่าจะใช่ เกรทบริเทน
เออป๋าก็ไม่แน่ใจนะเกรทบริเตนนี่คืออะไร
น่าจะเป็นประเทศอังกฤษนี่แหละ เกรทบริเทน
อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน้องพีทำตามเขาก็พอ
ใช่ไหม หรือว่า
แกนกลางต้องเป็นสีแดงดีครับลูก
นี่ไง
ต้องเป็นต้องเป็นกากบาทสี่เหลี่ยมเลยนะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะ
เหรอ
ใช่เป็นเป็นรูปกากบาทเลยนะเป็นรูปเครื่องหมายบวกอ่ะ
เหรอ สีแดงเนี่ย เพราะว่ามันเป็นธงชาติต้องทำให้ต่างกัน
ใช่มันต้องเป็นรูปเครื่องหมายบวก ใช่แล้วก็ตรงด้านข้างต้องเป็น แต่จริงๆมันก็ได้ทั้งสีขาวทั้งสีน้ำเงินเนาะ
อืม
เพราะว่าของเรามันแค่สามคูณสามไง แต่จริงๆตรงตรงขอบที่ว่าเป็นสีน้ำเงินน่ะอาจจะเกลี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวนะป่าว่า
น่าใช่
เพราะว่า
ทำไม่ได้
อืมสีน้ำเงินมันจะอยู่ตรงกลางไง เออนั่นแหละได้เท่านี้แหละ
แกนกลางเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ถูกต้องแล้วครับลูก
เหรอ
ใช่ถูกต้องแล้วคืออย่างนี้แหละเพราะว่าของเราเนี่ยมันเป็นแค่สามคูณสามไงมันก็เลยทำได้แค่เท่านี้
แค่เกิดเป็นห้าคูณห้าจะได้อยู่นะ
เอ่อไม่รู้เหมือนกันอ่าประเทศต่อไปครับ
อ่ะอะไรหมุนหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วอ่าน้องพีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย
แล้วก็ดูจะทำของชาติเลยนะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ต้องมีตอนจบอยู่ตลอด
คืออะไรครับว้าวนี่คือประเทศไทยนั่นเองนะครับเยี่ยมมากๆเลยบ๊ายบาย
ประเทศไทย ใช่